สลันยู คนปราสาทสร้างตนเองนะฮะ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดีอีกรอบนะครับตอนนี้ผม พี่หนุ่มครับอยู่สถานีตำรวจ ชุมชนนิคมสร้างตนเองปราสาทนะฮะ เดี๋ยวนะฮะดูนะครับทีนี้ นี่หกหกจะหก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  ครับเดี๋ยวเราจะไปดู นะมีกลวยแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็เป็น วันที่วันศุกร์ที่ยี่สิบแปดนะกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ขณะนี้เวลา สิบสองนาฬิกากับอีกสี่สิบหกนาทีนะท่านผู้ชม นะแค่นี้นะฮะ อ่ะนะก่อนเข้าด่านใช่ไหมหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร อ่ามีแค่นี้นะครับ อ่าท่านผู้ชมลอง ชมดูเอานะครับ นะมีแค่นี้นะฮะ มีแค่นี้นะฮะ กล้องเข้าด่าน อ่ามีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะกล้องตัวนี้นะฮะ นะกล้องตัวนี้ตัวเดียวนะฮะท่านผู้ชมนี่ ก็บีบเหลือแค่สองช่องนะฮะตอนนี้รถ วันนี้วันหยุดครับวันหยุด วันหยุดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าด่านเลยนะครับหน้าด่านเลยพี่หนุ่มจะให้ดูหน้าด่านเลยนะครับ หน้าด่านเลย อันนี้อากาศร้อนนะฮะอากาศร้อน อ่ะอันนี้หน้าด่านนะครับแค่นี้นะฮะ จริงๆอ่ะตั้งตรงนู้นก็ได้นะครับ ก่อนเข้าแหละร้อยห้าสิบเมตรตรงนู้นเลยฮะป้ายสีแดงใช่ไหม อ่าขวามือนะฮะตรงนั้นจะเป็นป้ายสีแดงนะขวามือนะฮะ ตรงนู้นก็ได้ครับจะสวยงามกว่านะฮะ อ่าระยะนี้นะฮะร้อยห้าสิบเมตรตั้งกลวยยาวเข้ามาเลยนะฮะ อ่าตั้งกลวยยาวเข้ามาเลยฮะไม่มีกล้องหนึ่งตัวนะฮะ อ่าก่อนหน้าด่านนะฮะนี้มีแค่นี้นะฮะมีแค่นี้ อ่ามีแค่นี้นะฮะ มีแค่นี้ อ่า มีแค่นี้ฮะกลวยแค่กระจุกกันอยู่ตรงเนี้ยนะฮะ อ่าช่องเลนขวาสุดก็มีกลวยอยู่ อ่าเดี๋ยวนะฮะจะนับให้ดูนะฮะสี่ สี่ สี่ตัวนะฮะสี่สี่กลวยนะฮะ อ่าเอามากระจุกกันตรงเนี้ยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องเลนกลางนะฮะมีกลวยคู่อยู่ หกเจ็ดแปดแปดตัวเก้าตัวก็ตั้งที่อยู่ อ่าตรงไฟแวบๆนะฮะป้ายหยุดตรวจ ตรงนี้นะฮะฝั่งซ้ายมือนะอีกเลนก็จะเป็น กลวยอีกชุดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับจาก สองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดกลวยนะฮะเดี๋ยวผมจะนับเก้าให้ดูนะครับ ตั้งแต่หน้าด่านนะครับจุดตรวจตรงนี้นะครับตรงนี้คือจุดตรวจนะครับ จุดตรวจตรงนี้นะครับจุดตรวจ นับเก้าได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สองสามสี่ห้า สามสิบสามนะครับ สามสิบสามเก้าผมเองนะฮะคือร้อยห้าสิบเมตรนี้ไม่ได้นะไม่เป็นไปตาม ระเบียบของท่านผบตรนะฮะ ท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนะฮะนี่ฮะในนี้ผมดูป้ายชื่อผู้คุมด่านนะฮะ ผู้คุมด่านนี้ ร้อยตำรวจเอกวรัญยู เอ่อนามสกุลเดี๋ยวนะ กูลกูลวิจิตรใช่ไหม <coughs> กูลวิจิตร อ่ะนี่กล้องนะฮะ <coughs> กล้องนี้ตัวเดียวนะฮะกล้องอีกตัวหนึ่งส่องกลับ อ่ะส่องส่องไป เกาะหน้าด่านแล้วก็ส่อง อ่าหลังด่านนะฮะ สภ.ปราสาทครับสภ.ปราสาท นี่ฮะสภ.ปราสาทนะฮะ เนี่ยก็ประชาชนที่เรียกมาก็จะเข้ามา อ่าณบริเวณจุดนี้นะครับตัวนี้จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอย ลง บันทึก หรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาจริงๆอ่ะมันต้องเขียนก่อน นะครับเขียนก่อนนะครับเมื่อเจอผู้กระทำความผิด นะครับพรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์ใช่ไหมครับในนี้พรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์ใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้บังคับใช้พรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์ถูกต้องไหมครับ
เรื่องอะไรครับ
อะไรนะ
ไปถามเรื่องอะไร
อันนี้ อ่าตั้งตรวจตรวจขันวินัยจราจรถูกต้องไหมครับมาตราพรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
ใช่ครับใช่
กับท่านสรัญยูใช่ไหมครับโอเคครับท่านสรัญยูครับผมอันนี้ระบบระบบ
วัดทันอยู่ครับ
เอ ที เอ็ม นะฮะ
ครับครับมีไหมมี
ระบบ เอ ทีเอ็ม ครับจริงๆหน้าด่านเราผมว่าเลยไปตรงป้ายแดงๆก็ยังดีนะฮะตั้งร้อยห้าสิบเมตรเข้ามาเลย
มีอยู่ครับมีอยู่
ตอนนี้มันสั้นนิดเดียวเองฮะภาพออกไปมันไม่สวยงามครับท่าน
ไม่ไม่ใช่ป้ายนั้นมีอยู่ป้ายอ่า ร้อยห้าสิบเมตรอ่ะเห็นด่า นู่นอยู่แถวร้านแตงโมอ่ะ
โอ้โห
เห็นไหม
เหรอ
แถวแถวร้านแตงโมน่ะเห็นไหมเห็นแตงโมไหม
เหรอ
เออประมาณนั้นแหละ
ไม่ได้สังเกตเหรอ
ป้าย
อ๋อ จริงๆมันไม่ชัดเจนว่ามาเมื่อกี้สังเกตอยู่มองไม่เห็นไงผู้สื่อข่าวเองก็มองไม่เห็น
ป้ายใหญ่อะป้ายใหญ่เท่าขนาดนี้แหละ
ก็ ป้ายใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ ป้ายใหญ่ว่างั้นนะแต่ว่าจริงผมก็ไม่เห็นนะ ที่เข้ามานี่มันมีแค่กระจุกนิดเดียวเองครับท่านผู้ชมครับ แค่จุกนี้ แค่นิดเดียวเองนะ เข้ามากล้องก็มีแค่สองตัวสองหน้าหลังตรงนี้ก็เป็นกล้องตรงนี้ใช้ได้หรือเปล่านะฮะกล้องตรงนี้นะ อันนี้บงระบบ เอ ที เอ็ม นะฮะระบบ เอ ที เอ็ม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  อย่างเดียว นะดูนะครับท่านผู้ชมครับดูการปฏิบัติหน้าที่นะครับการทำงานนะฮะ อ่าอันนี้ได้ออกไปสั่งก่อนไหมครับ
ออกไปถ่ายครับนี่ออกไปถ่ายแล้วก็บันทึกเลยเลย
ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าเจ้าที่พบผู้ทำความผิดเนี่ยต้องออกใบสั่งนะ หน้างานเลยใช่ไหมครับ
คือตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะมาเพื่อเราก็จะบันทึกบันทึกรถเพื่อเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อันดับแรกก่อนอันดับแรกก่อน
มันไม่ใช่อันดับแรกคือคือแจ้งข้อหาอย่างนู้นมาเนาะ
ไม่ใช่ อาจารย์นุ่นมาต้องออกใบสั่งจากที่นู่นใช่ไหมครับและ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 ประชาชนก็ต้องถือใบสั่งนี้มานี่ถูกต้องไหมครับ
ใช่ ใช่ครับตรงมาเนี่ยไม่ก่อน นี่ มาเนี่ยคือมานี่ผมก็ไม่แจ้งข้อหากับผมได้นี่เหมือนกันได้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับผมว่ามันไม่ใช่ละ คือจริงๆอ่ะผู้พบผู้กระทำความผิด ต้องออกใบสั่งณจุดนั้นเรียกมาปุ๊บออกใบสั่งเลยใช่ไหมครับออกใบสั่งเสร็จปุ๊บประชาชนเจ้าของรถผู้ขับขี่ก็ต้อง นำ
นี่เขาแจ้งอะไร
ใบสั่งมาที่นี่นะฮะอันนี้คือ แจ้งเข้ามาที่นี่เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เรียนด้วยนะ เขาเพิ่งเอาอย่างนั้น
ขับรถคันไหนมา ขับรถคันไหนมา คันนี้ แจ้งข้อหาอะไรมาครับข้อ
แปดสามหนึ่ง
รอยเสียโอเคขอดูเอกสารรถหน่อยครับ
อันนี้ข้อหาข้อถ้อยเสียเนาะ ข้อเสียเป็นอะไรเอ่ย ดูสิ
เรียบ
เดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวสักครู่นะครับสักครู่เดี๋ยวจะนำเสนอนะครับการปฏิบัติ หน้าที่นะครับของเจ้าหน้าที่ ตำรวจนะครับสภ.ปราสาทนะครับท่านผู้ชม อยู่กับพี่หนุ่มก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ <laughs> ทางหลวงนะครับทางหลวง กองกำกับการหกฮะโปร่งใสแต่ตรวจสอบไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็ฝากผู้บังคับการไปแล้วนะฮะเคสสักครู่นี้นะฮะ เมื่อกี้นี่ทางหลวงเขาจับตรงนู้นได้ประสานมาที่นี่ไหมหรือไม่เกี่ยวกัน ขอข้อมูลนิดนึง ก่อน
ทางหลวงหรือกองผมได้เขาได้แจ้งมา
ก่อนเข้าปราสาท
เพราะผมเขาผมจะผมจะลง
ก่อนแผน ก่อนแผนก็จะก็จะแจ้งนะครับแต่จริงๆของ
อันนี้อะไรครับ
อืม
เราเนี่ยมันมีแผนของเราอยู่แล้ว
มันเป็นแผนในตามเนี่ยตามแผนของเราอยู่แล้ว
ไม่ไม่ ไม่ใช่พูดถึงว่าคำสั่งเนี่ยเขาห้ามไม่เกินเท่าไหร่แต่ระยะด่านเนี่ยเมื่อกี้มาก่อนเข้าปราสาทมันมี
อยู่ตรงไหน
ก่อนเข้าปราสาทประมาณถ้าไม่ถึงสิบโลอ่ะไม่ถึงสิบโล
ก่อนถึงปราสาท
ใช่ใช่ อืมเส้นพระเข้ามานี่แหละ จริงๆต้องประสานทางพื้นที่นะ
ใช่ครับ
ทางหลวงใช่ตามระเบียบนะต้องประสานทางพื้นที่เรียบร้อยนะ
สารไหนแจ้งมามา
เอกสารรถนะครับเอกคู่มือรถนะครับ คู่มือจดทะเบียนนะฮะ
สำเนาสำเนาคู่มือแบบนี้
ดูฮะดู
พอดีเอารถน้องมา
น้องคนนี้เขาโดนท่อไอเสีย
อ๋อรถรถของน้อง คือท่อเสียต้องมีหม้อพักไหม
อะไรนะ
หม้อพัก ระเบียบหม้อพักยังไม่มี ครับผม
ผมไม่รู้ประวัติรถ
ไม่ไม่รู้อ่าเดี๋ยวผมดูให้
ประชาชนไม่รู้นะดูให้น้องเขาหน่อยอ่ะอ่ะดูครับเดี๋ยวดูนะฮะดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะนี่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้ มามามาไปดูซิ เดี๋ยวได้ความรู้เหมือนกันทางผู้สื่อข่าวเองก็อยากได้ความรู้นะฮะกับทางของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ว่าท่อไอเสียมันเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ไปดู
ไม่มีท่อต่อตรงไม่มีหม้อพักก็ไม่พอ
ข้อ ข้อ ข้อข้อยังไงนะอธิบายนิดนึงยังไง
คือหม้อพักใหญ่ไม่มีนะครับมันขาดไป
คือคือมันมีข้อแคตติกมาปุ๊บอ่าจะมีหม้อพักใหญ่อันนี้มันต่อยาวมาเลย
ไม่มีแคตติกแล้วก็ไม่มีหม้อพักใหญ่ ใช่ครับ ใช่มาต่อยาวมาเลยครับไม่มีหม้อพักใหญ่
อ๋อ มองยังไงดูสิผมมองดูหน่อยดิ
อ่ะดูเลยครับดูดูช้าๆนี่เลยก็ได้
ไหน
เอาส่งเลยก็ได้ส่งเลยก็ส่งเลยครับ
อ๋อ โอ้โอ้
โอ้โอ้ใช่ไหมครับโอเคครับครับตามนั้นแหละนะ
อ๋อ
โอเคปาปา
โอเค อ๋อจริงๆมันต้องมีหม้อพักเนาะหม้อพักใหญ่
ใช่ครับไม่มีหม้อพักใหญ่ข้างใน
อ๋อ ใช่ ต้องมีหม้อพักใหญ่อันนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ ได้แจ้งมาว่า ไม่มีท่อพักใหญ่นะมีท่อแคติกมี นะท่อแคทมีแต่ท่อ พักใหญ่ที่เจาะปลายท่อไม่มีนะ ไม่มี ไม่มี อ๋อ นะ นี่เราไปทำมาเปล่า น้องไปทำ
รถของรถของของของพี่ชายเขา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่รถผมครับ รถ
อ๋ออ๋ออ๋อไม่ใช่เจ้าของรถ
ไม่ใช่เจ้าของรถ แต่เขาเป็นคนขับ
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจ เข้าใจ ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะออกใบสั่งให้นะครับนี่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเจ้าหน้าที่นะฮะ ตามพรบพรบมาตราหนึ่งสี่ศูนย์ฮะจะว่ากล่าวก็ได้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะออก แจ้งข้อกล่าวหาโดยเขียนใบสั่งก็ได้นะฮะแต่ประชาชนก็สามารถชำระ ตามมาตราหนึ่งสี่หนึ่งนะฮะได้ทุกราชอาณาจักรนะ ตอนนี้ทางผู้คุมด่านก็อยู่ ที่ด่านนะครับ ก็อยู่ที่ด่านนะ ซึ่งผู้คุมด่านไม่ได้ไปไหนนะครับ อยู่ที่ด่านนะ
หกพึ่งชอชิงหกหนึ่งหกศูนย์เนาะ จังหวัดอะไรนะในนว นครสวรรค์ นครสวรรค์
นครสวรรค์
มาด้วยกันเนาะ
นี่ฮะ เอาตั้งนานเลยครับท่านผู้กองตั้งนานแล้วเหรอ
นี่ครับมาตามตามระบบของเรามัน
อ๋อเหรอ
เราต้องลงระบบไว้ทุกครั้งครับลงลงขออนุญาตลงขออนุญาตการ
เป็นสิบสามนาฬิกาใช่ครับ
แล้วก็ไหนนี้สามารถประชาชนสามารถสแกน
อ่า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 โอเคนะฮะนี่นะฮะ ตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
สแกน ได้
นะตามนี้นะ
ขออนุญาตตามเวลานั่นแหละ
อืมก็สิบสาม ยี่สิบแปดกรกฎาคมสิบโมงเช้าถึงสิบสามนาฬิกา อ่าตอนนี้ก็เออสิบสามนาฬิกาแล้วนี่ โอเคอ๋อตามนี้เลย สามนาฬิกา นี่นะครับแป๊บนึงนะ สิบสองสิบสามครับใช่โอเคครับสองนาทีก็เก็บก็พอดีนะ อ่าตั้งแต่สิบนาฬิกานะฮะถึงแต่สิบนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกานะฮะของ จุดตรวจหน้าตู้ยามนิคมปราสาท นะ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ครับ นี่น้องก็ไปชำระ
ธนาคาร ธนาคารกรุงไทยไปรษณีย์มีตำรวจทั่วประเทศ
อ่าอ่า อ่าอธิบาย
ภายในเจ็ดวันนะครับ
ภายในเจ็ดวันโอเค
เท่าไหร่ สองร้อยบาทครับ
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะตัวนี้
ค่าปรับสองร้อยบาท
สองร้อยบาทอ๋ออ่ะโอเคโอเคอ่ะ
ตู้เติมก็ปรับได้แล้วตู้เติมก็ปรับได้
อ่าอ่ะ ครับให้ชัดเจนน้องเข้าใจเนาะโอเคเข้าใจ โอเคเข้าใจ โอเคก็ได้เวลาที่สิบสามนาฬิกา
บอก
สิบสามนาฬิกาพอดี นี่กลัวยางกลวยมันน้อยไปหน่อยจะให้ลากไปนู่นนะฮะสักหน่อยหนึ่ง
พี่พอพอดีมันมีช่องทางเราเลยกระชิดมานิดนึง
ครับ โอ้ ครับ ว่ามันได้ได้ตามอ่าระแบบแผนของผบตรไง
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ท่านท่านท่านเข้าไปดูคลิปย้อนเก่าของผมนะหลายๆคลิปนะฮะ
อ่า เดี๋ยวจะยืดให้ครับ
ที่เป็นที่ที่เป็นอ่าตัวอย่าง ตามตัวอย่างประเทศไทยเป็นมงคลท่านไปดูตรงนั้นเอาไปเป็นแบบอย่างก็ได้
ครับพี่ ครับครับ
หรือท่านไม่เข้าใจไงท่านประสานไปที่สนหลักสองก็ได้หรือบกจร
สอนสนอะไรนะ
ก็ได้สนหลักสองก็ได้นะครับครับ
อ๋อหลักสองอ๋อมี
ของพี
รูปแบบ
่
มีเพื่อนอยู่นะสองสนหลักสอง
ครับโทรไปถามเลยครับอวยเขาเป็นสองคันรถเลยฮะเขาตั้งเป๊ะๆเลยฮะ
อ๋อ
นะไม่มีข้อติดติงเลย
ของพี่ที่ที่เคยอยู่ตรงแถวพุทธมณฑลสายสองไหม
ครับ ถูก ถูก สายสองสายสี่นั่นแหละ
ผมเพิ่งมาจาก ตู้กระดาษลอยฟ้า
อ๋อไอ้นั่นเหรอ
แต่ผมแต่ผมเคยเจอพี่ว่าว่าช่วงช่วงช่วงกลางคืนผมผมผมตั้งด่านเมาอย่างเดียว
ไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่านรินนริน
จะลิน
จรินใช่ไหม
จะลิน แล้วก็มีชุดของ
เขาจรินใช่ไหม้ที่ย้ายมาที่พูดอยู่วันนั้นน่ะ
ไอ นัท นัทพล
รัตพล อ่า
ชุดหนึ่ง
อ่า อ๋อ เห็นเห็นบอกว่าย้ายมานี่แหละ
ก็ไม่มีอะไรพี่แต่ว่าทีนี้มันพอดีวันก่อนมัน
เออ เนี่ยของเราอยู่นู่นก็รู้อยู่แล้วพูดมันนี่เขาตั้งเป็นยังไงด่านเมาเห็นไหมบกจรห้านั่นน่ะ
ทำกลวย ครับพี่ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โหเพียบเลยเห็นไหม
ผมต้อง
เออเขามีข้อร้องเรียนไหมเขาไม่มีนั่นน่ะนะ
ขออภัยไว้ก่อนนะ ไม่มีพี่
ไอ้คลิปพี่หนุ่มทำอ่ะพี่หนุ่มทำ
อ่าใช่
ของกองหนึ่งเนี่ยยังขึ้นห้องประชุมยังบกจรเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ชุดชุดผมนี่แหละที่เขามาถ่ายทำตัวอย่างของของกองกับหนึ่ง
นั่นแหละพี่นั่นน่ะเออ
นั่นแหละ
เออก็อยู่นู่นอยู่แนะนำผู้กองบ้างเดี๋ยแนะนำที่บ้างเดี๋ย
ขนาดกองกับห้าเขา ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวแก้ไขครับมันมันสั้นไปนิดนึงจริงด้วยเดี๋ยวจะยืดจะยืดให้
เออ จริง จริงๆเนี่ยจริงๆนะสสพเนี่ยจะไม่ค่อยนี้เท่าไหร่ทุกที่นะที่เคยไปนะแต่ในที่นู่นนะ ที่นู่นนะ
ครับ นั่นแหละ เดี๋ยวจะโทรแจ้งกันตลอดนะ ถนน
เออ
ถนนการละ
ไอ้อย่างนี้มันภาพออกไปแล้วมันไม่สวยไงมันไม่เหมือนกันระเบียบแค่เนี้ยไว้สั้นๆแค่สามสิบเก้านะเอาสวยๆไปเลยลากยาวไปนู่นเลยก็ดีนะ
ครับ
อ่ะโอเคนะครับท่านผู้ชมพี่หนุ่มอ่าเดี๋ยวพี่หนุ่มขอติอันนี้ก่อน ว่าท่านได้เวลานะครับแต่สิบนาฬิกาถึงสิบสามนาฬิกาพอดีนะฮะพี่หนุ่มก็นำเสนอนะครับอันนี้เป็นประโยชน์ก็ เก็บไป นะครับอันไหนไม่เป็นประโยชน์ก็ทิ้งไปครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านครับพี่หนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมรายงานณป้อมปราสาท สวัสดีครับเจอด่านต่อไป